Raptor สองจุดศูนย์ ในราคา หนึ่งหกเก้าเก้า มาพร้อมกับโหมดปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด เจ็ด โหมดนั่นเองค่ะ โหมดปกตินะคะ ที่การขับขี่ที่โหมดปกติสามารถใช้โหมดนี้ได้เลย แล้วก็โหมดโหมดสปอร์ตนะคะ ใครที่อยากเร่งแซงกดมาที่โหมดสปอร์ตได้เลย โหมดถนนลื่นนะคะ ฝนตกถนนลื่นใช้โหมดนี้นะคะ โคลนร่องนะเวลาเราออฟโรดเราลุยนะคะ ก็สามารถใช้โหมดนี้ได้เลย โหมดทรายนะคะ ก็เลือกได้นะคะ โหมดบาราฮานะคะ โหมดนี้ไต่โคนหินนะคะ ก็มีมาให้เลือกนะคะ ทั้งหมด เจ็ด โหมดครบครันเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Raptor ที่เจ๊เอ๋พาดูเทคโนโลยี โหมดการขับขี่ทั้งหมด เจ็ด โหมดนะคะ ถ้าใครชื่นชอบอยากได้ไปเป็นเจ้าของนะคะ อย่าลืมทักเข้ามาที่หน้าช่องเจ๊เอ๋นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เวลาเจ๊เอ๋มีคลิปใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ และอัปเดตข่าวสารของ Ford ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของข้อมูลของ Ford นั่นเอง